หมองูใหม่ เอางี้ไม่ต้องลากแล้วมึงตั้งตรงกลางวางบนเสื่อให้ดูทั้งตัวหมดเรื่องมาแต่รบกวนพี่น้องคนละก้าวขยับมาติดเชือกนิดนึงขยับมาคนละก้าวดูใกล้แสงไฟพี่นะครับลำตัวมันคล้ายปิงหัวเหมือนเต่าในตาเหมือนในตาปลาดุก บางคนบอกปิงไม่ใช่ปิงพี่น้องเป็นงูน้ำอ่ะเอาเสื่อผืนใหม่ปูเลยเอาน้ำผมวางบนเสื่อผมให้ดู2 นาทีพอเด้อรีบมาดูนะพี่เด้อมาก่อนดูก่อนครับมาช้าอย่าว่ากันพี่เพราะรอบนี้ผมให้ดูฟรีไม่เก็บตังค์ นะครับบอกก่อนลองดูลองชมกันเดี๋ยวอีหนูเอาเสื่อปูข้างหน้าถังครับ ข้างหน้าถังตรงศาสตร์ข้างล่างอันนั้นมันข้างบนอีนี่ก็ไม่เข้าใจเว้ยเฮ้ย ลองดูมึงปูข้างบนงูกูออกยังไงเลยเฮ้ยแล้วเอาน้ำพรมแฉะๆนิดนึงเอาวางบนเสื่อให้ดู2 นาทีครับเพราะตัวนี้มันขาดน้ำนานไม่ได้เดี๋ยวมันแท้งลูกตายเพราะมันท้องแล้วตั้งท้องนานตั้ง13 เดือนสังเกตออกลูกกูหมายถึงเอางูเราวางบนเสื่อไม่ใช่เอาถังตั้งอีหมาสี่แม่มึง เอางูวางบนศาสตร์ โอ้อีหาปักหาปอดมึงเอ้ย มานี่มากูทำเองดีกว่ามาให้มึงปล่อยวันนี้ไม่ได้ดูพอดีมันไม่เข้าใจอย่าว่ากันหมองูใหม่พี่น้องครับเมียผมเองนี่แหละอยากจะจับงูนะครับพี่หนูอยากจับงูจับได้ครับลองดูต้องฝึกก่อนมาตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูงูในถังก่อน เอาผ้าตะขอไหมพี่แต่รบกวนพี่น้องคนละก้าวขยับมาติดเชือกนิดนึงแล้วกันไม่ต้องกลัวงูกัดเพราะว่าผมไม่ให้พี่น้องจับงูแน่นอนผมจะจับอยู่คนเดียวพี่น้องครับลองดูเพราะรอบนี้ผมจะปล่อยงูราคาแพงคืองูเห่าเผือกเคยเห็นไหมงูเห่าตัวขาว2 ตัวเดี๋ยวผมให้ดูพี่น้องครับขอตะขอมาตอนนี้ดูงูแปลกจากปากใต้ครับลำตัวจะคล้ายปิงหัวเหมือนเต่าอีเวนกูตกกระจายหมดเดี๋ยวกูถีบไปนู่นอีหาเนี่ยว่างูเห่ากัดด่ากูมึงล็อกหลังให้เรียบร้อยก่อนเอาสกุลระแวงเลยเว้ย บอกก่อนพี่น้องครับผมไม่ใช่หมองูใจกล้านะแม่จะมาทำแบบเพื่อนผมล่ออย่างนั้นผมทำไม่ได้เพราะว่าผมเป็นพ่อค้าขายของพี่น้องครับแต่ที่ผมมาโชว์งูวันนี้เพราะว่าผมถูกหวยมาเลยมาแก้บนพี่น้องครับเดี๋ยวใครชอบซื้อหวยรอดูงูเห่าเผือกนะถ้าขดงอเป็นรีบมาซื้อตามผมพรุ่งนี้ขอมีเงินแสนครับมาตอนนี้ดูงูตัวแปลกก่อน เนี่ยลำตัวเหมือนปิงฮะอย่ากัดพ่อนะลูกนะเป็นงูตัวเมียอื้อเห็นไหมฮะ หนังสักๆเหมือนตะบุ้งตะไบพี่น้องครับไม่ใช่งูเหลือมงูหลามเด้อถ้างูเหลือมงูหลามพี่มันจะมีเกล็ดนี้ไม่มีเกล็ดเห็นไหมครับแล้วหัวจะคล้ายเต่าในหัวนี่น้ำอะไรหีน้ำขอโทษน้องขอโทษเก็บก่อนเก็บก่อนขอโทษล้อเล่นขอโทษพี่สาวในด้านนี้หีหล่นเลยขอโทษทีล้อเล่นยังดีแค่หีหล่นนะอย่าแบบอย่าป้าแม่ที่บางบัวทองฮะผมทำอย่างนี้ฮะอย่าป้าข้างหน้าตะโกนดังกับเพื่อนแกบอกแม่กูหล่นครับแต่แม่แกไม่หล่นหลานแกอุ้มพี่หล่นนะอุ๊บเลยแกทิ้งหลานแกกระตกกระใจผมแม่พออุ้มหลานได้หันมาชี้หน้าผมบักหมาสี่แมงบักคาปักคาปอดมึงเอ้ยแกด่าผมเป็นชุดเลยเอางี้เดี๋ยวมันช้ากันใครว่างช่วยผมคนนึงอีหนูไม่นี่ทีมาเพื่อความไวจะได้กลับบ้านเร็วหน่อยนะครับลองดูลองชมกันเดี๋ยวเอาตัวนี้วางบนเสื่อเหยียดยาวแทนพี่ได้ไหม เดี๋ยวพี่จะปล่อยงูเห่าเผือกสีขาว2 ตัวกับงูจงอางใหญ่พี่น้องจะได้ถ่ายลงเฟซฮะมึงอุ้มมือเปล่ากูจะเขี่ยงูมีพิษมันไม่กัดมึงจับเบาๆเพราะตัวนี้มันกัดคนไม่ตายครับจะเหยียบผ้าครับขอผ้ามาหนีผ้ากูเขี่ยผ้ามึงก็ตรวจไวมันกูนั่นแหละครับเห็นไหมความรู้สึกมันแป๊บเลยใช่ไหมเวลาตกใจฮะจับเบาๆเดี๋ยวไอ้เบาๆนี่อุ้มอย่างนี้ ไม่ใช่หยิบอย่างนี้ไม่ที่งูมึงขี้เดียดนะทีเมื่อคืนนั้นแข็งๆมึงกำซะแน่นเลยนะแทนมอเตอร์ไซค์พี่กำลังหัดขับอยู่ สังเกตดูหัวพี่หัวคล้ายเต่าหัวไม่ใหญ่ครับแต่เวลาอ้าปากงูนะมันหางหัวบ้านพ่องนะฮะเอาหัวงูขึ้นมาก่อนอยู่นู่นมันมี2 ตัวมึงดูดีๆเลย เนี่ยเวลางูจริงๆเวลาอ้าปากจะมีลิ้น2แฉกเอาหัวโชว์หน่อยครับหัวงูไม่ใช่หัวมึงเดี๋ยวกูตีด้วยตะขออีนี่เฮ้ยเห็นไหมฮะของแท้นะพี่ไม่ใช่งูปลอมนะมีลิ้น2แฉกใช่ไหมครับงูจริงๆเอาวางบนเสื่อให้พี่น้องถ่ายลงเฟซเลยแต่บางคนสงสัยน้องครับพี่ครับมันงูอะไรวะกูเกิดมาอายุ50-60 ปีกูยังไม่เคยเจองูแบบนี้มาก่อนเลย เขาเรียกว่างูเห่างวงช้างพี่น้องครับเหมือนจมูกช้างเหมือนงวงช้างยาวๆไหมครับพี่น้องครับหรือใครบอกไม่จริงน้องๆลองเข้าไปใน Google อินเทอร์เน็ตลองพิมพ์ชื่องูเห่างวงช้างกดค้นหาดูได้ครับเดี๋ยวภาพและประวัติจะเด้งขึ้นมาให้อ่านพี่มันหลอกกันไม่ได้นะมันยุค 4G แล้วครับอ่ะใครมีกล้องถ่ายเลยแต่อย่าเพิ่งถ่ายหมดพี่น้องถ่ายตรงนี้ขอโทษทีเอาลง TikTok เลยนะเมื่อ2วันเปิดดู TikTok เจอครับงูเห่าเผือกสีขาวผมมีคนเอาไปถ่ายลงเฟซครับเดี๋ยวผมขอโชว์เลยเพราะบางคนมองหน้าผมเฮ้ยด่าผมในใจเฮ้ยมันมีเหรองูเห่าเผือกตัวขาวงูทาสีหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูพร้อมกันแต่อย่าขอซื้อผมไม่ขายเด้อพี่น้องเด้อและงูเห่าเผือกแท้สังเกตก่อนพี่น้องครับตาต้องสีแดงนะครับนี่เรื่องจริงแม่เบี้ยสีชมพูถึงเรียกว่างูเห่าเผือกนะครับลองดูไม่ใช่งูเห่าขาวตาดำไม่ใช่งูเห่าเผือกนะครับเดี๋ยวผมขอแสดงโชว์เลยดีกว่าแต่วันนี้งูเห่าเผือกสีขาวกับงูจงอางใหญ่ภาคใต้ผมไม่โชว์ธรรมดาผมรู้ว่าคนกลัวไม่ต้องกลัวผมอยู่นะแต่ถ้าผมวิ่งวิ่งตามผมนะครับ <laughs> ล้อเล่นหยอกแม่คนที่นี่ตูดไวไปขยับขาเป็นแถวเลยอีหนูขอเชือกมาเส้นหนึ่งผูกคอให้พี่ก่อนไม่ต้องตกใจนะพี่นะผมจะขอเชือกผูกคอก่อนแล้วจะดึงให้ดูทีละตัวเพื่อความปลอดภัยผมและคนดูนะเพราะว่าผมไม่ใช่หมองูพี่จับงูไม่ค่อยเก่งครับผมเลยไม่ประมาทครับหมายถึงคองูไม่ใช่คอกูผูกคองูให้พี่หน่อยไม่ใช่คอพี่อีหนูอีนี่หูก็ไม่ค่อยดีเว้ยตั้งแต่เมื่อวานป้ากูด่าก็สมควรแล้วครับให้ไปซื้อทิฟฟี่มันเอาเป๊ปซี่มา2 ขวดพี่ คนเป็นไข้บ้านป้ามันจะกินเป๊ปซี่แกไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องไข้แกขึ้นครับตอนนี้ผมจะขอปล่อยงูเห่าเผือกสีขาวและกันโชว์เลยดีกว่าแต่พี่น้องคนดูให้แกผมคนละก้าวมาขยับมาติดเชือกมาดูใกล้เด้อใครชอบซื้อหวยมาดูงูเห่าเผือกขอให้ถูกหวยนะถ้าถูกหวยพรุ่งนี้เจอผมทักผมมั่งนะพี่เด้อนี่เรื่องจริงลองดูร่วมกันทำบุญวัดชะลอมาต้องเอาตังค์มาให้ผมเพราะว่าผมแสดงฟรีไม่เก็บตังค์ใครบางคนสงสัยเนาะเอ้ามานั่งโชว์งูไม่เก็บตังค์ไม่ขายของไม่ใช่ไม่เก็บตังค์ไม่ขายของผมมาโชว์แก้บนทำไมต้องมาแก้บนพี่น้องใช่ไหมครับงวดที่แล้วผมได้มา 30,000 กว่าบาทนะเพราะถูกหวยนี่แหละครับผมถึงมาโชว์ให้ดูฟรีเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้วครับผมอยากถูกหวยอีกพี่น้องครับมาแต่ใครชอบซื้อหวยสังเกตงูเห่าตัวนี้ผมเด้อ ถ้าเกิดผมให้แฟนผมเดินงูเห่าเผือกสีขาววางบนเสื่อถ้าเกิดผมตบหลังชูคอถ้างูขดงอเป็นเลขคนดูอย่าถามเลขอะไรผมไม่บอกเด้อถ้าใครชอบซื้อหวยตะโกนดังๆคำว่ารวยไปซื้อหวยเองขอให้รวยทุกคนครับอันนี้เชื่อไม่เชื่อไม่รู้ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะตั้งแต่ผมเอางูตัวนี้มาเลี้ยงช่วงโควิดใช่ไหมพี่ผมถูกหวยทุกงวดไม่เคยพลาดเลยครับพี่น้องเคยได้ยินข่าวไหมครับรายการเรื่องจริงผ่านจอเมื่อปี62พ่อเขาบอกพบงู2ตัวแปลกประหลาดจากโลงศพผู้หญิงตายท้องกลมครับโลงศพปิดนานมา2ปีญาติเขามีตังพอจะเอาศพมาทำพิธีสับปะเลอเปิดฝาโลงฮะสับปะเลอหงายท้องบอกงูผีหลวงพ่อผมไปยืนดูบอกโยมโยมอย่าไปทุบอย่าไปตีเขาสองตัวนี้ไม่ใช่งูผีนะเป็นงูเจ้าที่เป็นงูตากับยายแต่แปลกมากพี่น้องคนงอเป็นเลขได้และคนบ้าหวยซื้อหวยถูกกันทั้งวัดครับจนวัดมันเดือดร้อนพี่หลวงพ่อบอกอยู่ไม่ได้เอาไปไหนก็ไปผมเอามาเลี้ยงไว้พี่น้องครับเดี๋ยวผมไม่ดูทั้งตัวเลยเดี๋ยวใครมีกล้องลองถ่ายดูนะพี่นะแต่อย่าขอซื้อผมไม่ขายนะผมไปโชว์จังหวัดชลบุรีผู้จัดการสวนสัตว์บอกขอแบ่งตัวหนึ่งขายไม่ได้พี่เพราะเป็นงูเจ้าที่เป็นงูที่ได้มาพร้อมกันผมไม่ให้แยกกันนะครับเดี๋ยวผมขอโชว์เลยพูดถึงโชว์พี่น้องใครมาดูงูเห่าเผือกผมโชว์เสร็จดูงูจงอางผมเสร็จถ้าไม่หนีผมไปก่อนนะวันนี้โชคดี2ชั้นด้วยผมมาแก้บนครับบางคนสงสัยโชคดียังไงวะใครดูงูเสร็จถ้าไม่หนีไปพี่น้องครับผมจะมีของดีจากปากใต้จะมาแจกคนดูงูแก้บนรอบนี้ด้วยแต่สิ่งที่แจกฟังก่อนนะพี่ผมไม่ใช่แจกมีดแจกปืนขนมนมเนยและไม่ใช่แจกพระให้นะครับแต่จะเป็นของดีหลวงพ่อผมจะของงูตัวนี้ ท่านสั่งผมไว้แกบอกเปล่า ถ้าแสดงงูโชว์งูตรงไหนแล้วแต่นะมึงต้องไปแจกคนดูงูให้กูด้วย และแกสั่งผมไว้แกบอกไอ้อีตนใดเป็นหญิงเป็นชายดูงูเสร็จถ้าไม่หนีมึงไปแจกมาเลย แล้วใครดูงูจบรอผมได้ผมแจกให้แต่คนดูไม่ต้องเอาเงินให้ผมเด้อเพราะหลวงพ่อสั่งว่าโชว์งูห้ามเก็บตังค์กันไม่งั้นไม่เรียกการแก้บนบางคนบอกหลวงพ่อมึงเป็นใครพี่น้องรู้จักหลวงพ่อคงเมืองปัตตานีไหมท่านอยู่ภาคใต้ครับท่านสร้างหลวงปู่ทวดโอ้โหโด่งดังทั่วประเทศไทยพี่น้องหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรู้จักดีนะแต่ผมไม่จะมาขายน้องพี่ผมเอามาให้ดูเพราะองค์นี้ผมรักมากไม่รักยังไงพี่ครับทำให้เด็กจนๆอย่างผมมีรถขับไปบ้านอยู่ไม่ทองใส่ได้เพราะหลวงพ่อองค์นี้และล่าสุดเมื่อ2 ปีพี่ทำให้ผมขับรถคันนี้ไปเที่ยวภาคเหนือครับรถไปแหกโค้งพลิกคว่ำ